ไม่ฟังคลิปนี้พวกเธออาจจะเสียเงินเปล่านะคะ ฉันจะบอกว่าฟิลเลอร์ยกหน้านะคะ ไม่ใช่ว่าหมอคนไหนก็ทำได้นะคะ ไม่ใช่ว่าเธอแบบว่ารู้สึกว่าคลินิกอีกอีกที่หนึ่งราคาแพงนะคะ แล้วก็มีโปร อีกบางคลินิกหนึ่งซึ่งราคาถูกยาก็เป็นยาตัวเดียวกันนะคะ แล้วเธอก็จะเข้าไปหาเขา แล้วก็บอกว่าฉีดฟิลเลอร์ยกหน้าค่ะ เธออย่าคิดว่าทำอย่างเธอเธออย่าคิดจะประหยัดเงินโดยวิธีนี้นะคะ เพราะว่าไอ้ฟิลเลอร์ยกหน้านะคะ ไม่ใช่ว่าที่ไหนก็ทำได้นะคะอีตัวเนี้ยมันจะเป็น เป็นงานที่ใช้ประสบการณ์ค่อนข้างสูงนะคะ ไม่ใช่ว่าใครๆเขาก็ทำได้นะคะอีฟิลเลอร์ยกหน้านะความความยากมันคืออะไรนะความยากคือว่า คนหมอคนนั้นอ่ะเธอเขาต้องมีประสบการณ์มานานแล้วนะคะ ต้องมีประสบการณ์มานานแล้วฉีดฟิลเลอร์มาเป็นร้อยเป็นร้อยเป็นพันนะคะหลายๆพันหลอดนะคะ กว่าที่เขาจะสะสมประสบการณ์ในการที่จะฉีดฟิลเลอร์ยกหน้าได้นะคะ ไม่ใช่ว่าหมอจบใหม่หรือว่าหมออะไรก็ตามมาแล้วก็จิ้มจึกจึกจึกแล้วมันตามจุดที่แบบหมอเคย mark อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จะคิดว่ามันจะยก ตามที่หมอตามที่หมอทำคลิปให้ดูนะคะ ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ เพราะว่า นะคงผิวหน้าเราอ่ะมีความยืด มีความย้วยแตกต่างกัน โครงหน้ากระดูกนะคะ กรามนี่นะคะ มันก็มีความแตกต่างกัน บางจุดไขมันมาก บางจุดไขมันน้อย บางจุดเนี่ยเส้นเอ็นหย่อนมาก เส้นเอ็นหย่อนน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอีฟิลเลอร์ยกหน้าเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าใช้ประสบการณ์ขั้นสูงมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เธอต้องเลือกหมอดีๆ แล้วก็เลือกหมอที่ที่เธอแบบมั่นใจว่า เออ อีคนนี้ฉีดแล้วหน้ายกจริงนะคะ เพราะว่ามีคนไข้หลายคนมากค่ะ ดูคลิปฉันแล้วก็อยากประหยัดเงินนะคะ แล้วก็ไปฉีดที่อื่นนะคะ เออ อันนี้ไปจะไปที่อื่นฉันไม่ว่าอะไรนะ แต่ว่าแบบไม่อยากให้เสียเงินฟรีนะคะ เธอต้องถ้าเธอจะไปเธอก็ต้องไปเลือกไปที่ที่เธอมั่นใจว่าแบบ เอออีนี่ฉีดเป็นจริง ๆนะคะ ไม่ใช่แบบว่านะ ไม่ใช่แบบว่าแบบประสบการณ์ยังไม่เยอะ แต่ว่าอยากฉีดยกหน้า อย่างนี้ก็ไม่ใช่นะคะจะบอกเนี่ย แค่นี้แหละค่ะ ไม่มีอะไรมากนะ ฉีดยกหน้าไม่ใช่ว่าที่ไหนก็ทำได้นะคะ ต้องใช้ประสบการณ์ที่สะสมมานานพอสมควรนะคะ รู้ว่าแบบไหนยกแบบไหนไม่ยกนะคะ คนไข้ฉันเนี่ยไปฉีดมานะคะสามสี่ซีซีค่ะ แล้วก็มาบ่นว่าหน้าไม่ยกค่ะ รู้งี้ก็แบบ เออ มาแต่แรกก็จบๆแล้วนะคะ ไม่ต้องเปลืองเงินฉีดหลายรอบขนาดนี้นะคะ บางคนไปฉีดยกหน้ามาโหนกแก้มใหญ่ยิ่งกว่าเดิมนะคะ เนี่ย บางคนเขาไม่รู้ว่าฉีดแถวๆตรงนี้นะคะ เพื่อเป็นการยกหน้าโหนกแก้มก็ใหญ่นะ ถ้ามาแถวๆอย่างเงี้ยโหนกแก้โหนกแก้มดูเล็กลงเพราะหน้ามันเฉี่ยวขึ้นอย่างเงี้ยค่ะนะจ๊ะบอกให้ทราบไป ไม่งั้นก็จะเสียเงินฟรีค่ะ บ๊ายบาย